ครับสวัสดีครับเจอกับวอลคัสซี่ครับ เดี๋ยวจะมาเล่นธรรมะ
เออ <laughs> มาเล่นธรรมะหรือธรรมะมาเล่นเรา
หรือว่าจะเล่นไม่รู้กัน
เออฮิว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 จะเดะจะไม่ข้างละเออเวลาจะถึงละ
เออโอ้ยผมกดยาไม่ทันเลยนะ
เออผมลืมกดยาเลยอะไรวะ
อ่าขอป่าชายผมแล้วกัน
อ๋อผม
ใช่ครับ
จิโอเคไม่ได้บอกนะไม่ได้บอกนะ
ได้ได้ยังครับพี่เป้
ผมให้ป่าชาย
ได้ละได้ละอันนั้นละ
โอเคครับ
อ๋ออย่าลืมกดป้ายกิจกรรมกัน
อย่าลืมกดป้ายคัมภีร์นะครับ
เออผมลืมเลยคัมภีร์
ยาป่าครบแล้ว
มา
กำจัดครบแล้วยังไม่มีบัฟไอ้ได้บัฟยัง
ลูกแก้วครบ
เป๊ะเป๊ะเป๊ะได้บัฟยังบัฟนูนะ
อ่าบัฟโน
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอเค
พี่บัฟโนผมหน่อยพี่พี่แล
ก็
ไป
ผมยังไม่ได้เลยครับพี่แล
รับแล้ว
ไปลุย
อ่ะพี่เป้พี่เป้อยู่ไหนครับพี่หัวลังไป
อยู่ไหนอ่ะออกออกไปยังครับเนี่ย
เนี่ยผมอยู่ข้างหลังพี่เป้เนี่ย
ผมจะรอแอเรียแล้วเนี่ย
มามามาเอาเลยเอาเลย
เอาเลยพี่
เอเรียนะ ผมยิงอยู่ ยิงเขาอยู่ครับยิงอยู่
ผมกำลังวิ่งไป เอ้ยผมยังไม่ได้สหาเอาได้แล้วนี่นะแอเรียนะครับ
ผมเออผมยิงเอเรียอยู่
ได้
อ่ะผมพิษให้อ่ะเดี๋ยวผมพิษสองนะ
ลุยลุยลุย
เฮ้ยเขากดคลิปมันน่ะ
ไม่เอาหมัดมาล็อกผมวะ
ดูดูหัวไม่เจอเลย
เออ เขาแก้อย่างไวพี่อ่ะ
โอ้โหคนยิงเขาไม่เข้าเลย
อ่ะพิษอีกทีพี่
แตกมันแตก สวยมันข้างครับมันข้าง
เฮ้ยผมไม่หลุดเลย
เออไปแล้ว
เออล่วงแล้วล่วงแล้ว
ดีเจดิ
ผมแก้ให้ผมแก้ให้
อุ้ยเหี้ยไปหมุนแรงอย่างวะเนี่ย
อ่ะดูดู หมุนโคตรแรงอ่ะโอ้หมื่นหกอุ้ยอะไรอะพี่ใครยิงอ่ะ
ไอเดียไอเนี่ยแปดพัน
พี่เบิร์ด
เอา
โอ้เจ็บเลยเนี่ย
พี่เบิร์ดพี่
เอา ซัดดีเจ
เชี่ยมันเอาหมัดมาล็อกผมอีกแล้วว่ะผม
ต้องเอาหมัดก่อนมาพี่
ผมแก้ตัวเองเออไปแล้วไปแล้วอุ้ย
ผมเล่นไม่ได้ผมต้องออกจอ
ร่วง
ล่วง
ผมก็ล่วงเหมือนกัน
อ่ะ เอาหมัดเอาหมัดกับพี่
โอ้โหมีมา
เอาหมัดหน่อยช่วยช่วยพี่เป้ก่อนพี่
อ่าหมุนหมุนสองทีน่าจะแตก
โอเคครับพี่เอาเอาเอาเฮงไหมพี่หรือเอเรียเอเรียก็ได้มา
ไอเฮงมันไม่ข้างไอเฮงข้างว่ะ
เอาเห็นข้างเลย
อ่ะ ผมเอเรียพี่
ข้างครับ
เอเรียนะ
ไอเรียมันก็ข้าง
เอาเอาถอยก่อนก็ได้พี่ถอยก่อน
เล่นก็เล่นกับผมว่ะ
ดีเจเบิร์ดก็ได้ลูซิเฟอร์ก็ได้เอา
อ่ะได้พี่ ผมพิดซ้ำให้ผมพิดซ้ำโอเคสวย
ล่วงล่วงล่วง
ไอเฮงมันข้างเหรอครับเนี่ยผมไม่ข้าง
เดี๋ยวผมมอง
เอาหมัดก็ได้พี่
เอาหมัดกันนะหมัดเดี๋ยวเฮงกันนะ
ผมแก้ให้ผมแก้ให้
สวยเลยครับ
หมัดเฮงครับพี่
เว้ยเฮงเจ็บจัดเลยอ่ะ
เออไปแล้ว
พี่เอาเฮงบ้างเฮงบ้าง
เจผมแก้ให้ผมแก้ให้
เอ้ยเขาอ่าถอยถอยก่อนพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเขายิงในวง
อยู่ในวงในวง
วงก็รอแม่ง
ถอยก่อน
ผมยิงผมยิงอาเฮงอยู่ผมยิงอาเฮงอยู่เอาเอาเอาผมรอแก้ให้เป๊ะ
คาว รอรอแม่งเลย
ผมรอแก้ให้เป๊ะ
มาพี่มา
ผมพิดอยู่
อ่ะครับผมพิดหนึ่งครับพี่รอรอแก้พี่เป้พิดต่อ
เออสวยสวย เอาดิเอาดิ
พี่เป้พิดต่ออ่ะโอเคเดี๋ยวแก้ผมพิดต่อ
เออผมกดกดหัว
อ่ะผม
ข้างโอ้มองไม่รู้เรื่อง
ไม่โดนเลยวะ เอาผมแก้ให้
อ่ะผมพิดต่อพี่
ผมแก้ให้แล้ว
ผมแก้ให้ไป
อ่ะผมพิดต่อพี่ผมพิดต่อ
เฮ้ยทำไมเหมือนผมเหมือนลืมกดอะไรเลยอ่ะ
ผมก็รู้สึกว่า
รู้สึก
แตกว่ะ
ลืมกดอะไรวะ
เหมือนเหมือนลืมกดอะไรเลย
อ่ะพี่ผมพิดต่อผมพิดต่อ
ยิงอยู่ยิงอยู่ครับสวยผมแก้ให้เจผมแก้ให้ผมแก้ให้
ผมแก้ตัวเองผมแก้ตัวเอง ผมแก้ตัวเองมาแล้วพี่เมื่อกี้
เอาเหรอเออผมรอแก้ให้อยู่
แล้วก็ผมแก้ให้
อ่ะพี่ไอเอาเอาเฮงนะพี่
เอาเอามามันเอามันเอามันเออเอามันซัดมัน โอ้ยผมร่วงว่ะ
ถอยถอยถอยเลยหมอหมอหมอเก็บหมอกัน
เฮงโดนเจ็บจัดเลยครับเนี่ย
โอ้
โอ้ล่วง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 สวย
แตก
ผมไม่ข้างวะ ช็อก
อ่ะเอาใครครับ
ไอ้รูไอ้รูไอ้รูอยู่
มนทิน
ได้ครับพี่
ย่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแก้ผมพิดซ้ำพี่อ่ะอ่ะผมพิดให้แล้วหนึ่งที
สวย
มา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 ละผมลืมกดคัมภีร์เมื่อกี้
พิละพิละ
โอ้ยผมไม่ข้างแล้วนี่หว่า
โอเคโอเค
แล้วต้อง
อ่ะ
นี่เอานินเหรอนินเหรอดีเจใช่ไหมเออไปแล้ว
ตัวพี่ เอานินอยู่ครับ ไอเฮงก็ไม่ข้างแล้วตอนเนี้ย
เอาเอาเอาพี่มา
ไอเฮงก็ได้ไอเฮงก็ได้ใหม่ก็ได้ เอาเฮงเอาเฮงเอาเฮง
ติดปรสิตนะ
สวย
อ่ะเดี๋ยวเขายังไม่เขายังไม่แก้เขายังอ่ะแก้ผมผมผมพิดหนึ่งทีนะผมพิดก่อนผมผมพิดก่อนโอเคพี่เป้อ่ะ
เนี่ย
ต่อไปพี่เป้สลับกัน
ไม่ต้องวิ่งมันข้างหรือไม่ข้าง
อ่ะพี่เป้
เอา
มองมองไม่รู้เรื่องเลยนะ
เอาผมแก้ตัวเองแล้ว
ผมบังคับหมอแบบนึง
ยิง ยิง
ไอเรียโดนโดนก็เจ็บ
ผมพิด
โอ้ยโอ้ยผมร่วงโอ้ย
เจ็บทุกตัวเลยเนี่ยผมว่ามันโดน ผมตีแอเรียนะ
อ่าเรียโอเค
แอเรียด้วย
มันไม่ข้างมันไม่ข้าง
เอเลียนะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวผมหมอมาฮิวให้
อ่าพี่แอเรีย
โอ้ยเสียดายผมยังไม่ข้างเลยพี่
เดียว
อ่ะผมพิดซ้ำพี่
สวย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 จัดปิดไปละ
มาละมาละ
เป้ โอเคพี่พี่เป้สวย เดี๋ยวผมเดี๋ยวเขาแก้ผมพิดให้อีกทีพี่เอาเอาวาร์ปวาร์ป
สวย โอ้โหเล่นตั้งนานลืมกดห้าเก้าเจ็ดโอ้โห
ผมแก้ให้ผมแก้ให้
ผมแก้ให้ไปผมแก้ให้ โอ้ยคลิกหัวไม่โดนนะผมแก้ให้ละ
พี่ยังไงเรียอยู่
ไอเฮงไอเฮงมันไม่ข้างนะครับ
เอาเฮงนะเอาเฮงนะ
ผมก็คือไม่ข้างอะครับผมใกล้ข้างแล้วอีกนิดเดียว
เอายิงไงผมยิงไอเฮงอยู่เป้ผมแก้ให้ครับ
เดี๋ยวครับ ต้องเจเจต้องเจพี่หน่อย
แก้ละแก้ละ
อ่าได้ได้
แก้ละ
เจพี่หน่อย
พิดแล้วครับพี่พิดแล้ว
มาผมข้างแล้วผมข้างแล้ว
ยิงยิงยิงผมยิงอยู่
แตกจะแตกแล้ว
อ่ะผมแก้ตัวเองนะอ่ะเดี๋ยวต่อไปผมพิดให้พี่เป้
ผมแก้ให้เป้ผมแก้ให้ผม
อ่ะพี่ละพี่พี่ละ
อ่ะแล้ว
แก้ให้
อ่ะแก้ผมหน่อยแก้ผมหน่อย อ่ะผมพิดพี่ผมพิดละ
ผมแก้ให้เจแก้ละแก้ละ
อืม
โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมกำลังวิ่งวิ่ง
เอา ยิงอยู่ยิงอาเฮงอยู่
อ่ะผมอ่ะพี่ผมพิด
ซัดอาเฮงรัวๆแก้ตัวเอง
ผมพิดอีกทีพี่ อ่ะ
สวยสวย
เฮงข้างแล้วครับ
ข้างแล้วพี่เปลี่ยนตัวเอาเอาหมอ
อะไรมา
แอเรียไม่ข้างแอเรียไม่ข้าง
วะ
เอเรียไม่ข้างนะเอเรียเอเรียอุ้ยผม
ไอเรียพี่
โอ้ยเอเรียโดนเจ็บมากเจ็บจัด
ร่วงว่ะ
เอเรียโดนเจ็บ ห้าพัน
ผมผมยังไม่มีลูกแก้วนะพี่
แค่ครับพี่พี่เรื่อง
ผมไม่มีลูกแก้ว
พี่ได้อยู่พี่
อุ้ยผมร่วงอ่ะ
ผมก็ร่วงผมวิ่งมาละวิ่งมาละ
ข้างแล้ว
เปลี่ยนนะพี่เปลี่ยนตัวปะ
ข้างอะต้องเอาไอ้ไอ้ลูซิเฟอร์แล้วครับข้างไปแล้ว
อ่ะได้พี่มามามา
ลูซิเฟอร์นะ ลูซิเฟอร์ได้ได้ได้
ครับผม
เอาแปดพัน
อ่ะผมพิษหนึ่งที
สวยสวย
พิษแล้วพี่
เออหมื่นสี่เว้ย ผู้ยิงปืนหมื่นสี่เลยเหรอ ผมแก้ให้เป้ผม
ผมร่วงผมร่วง
ไม่ไม่รู้ใช่ผมหรือเปล่า
แก้ให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ล่วงล่วงล่วง
แตก
ล่วงละแตกละ
โอเคครับ
ซัดหมอมัน
ผมยิงอาเฮงอยู่นะ
เรียน
หายเฮงเฮงไม่ข้างเฮงไม่ข้าง
อ๋อยิงอาเฮงอยู่
บีได้เลยครับ
มามาพี่ผมมี
บีได้บีเฮงได้
ยิงอยู่ผมผมรอแก้ให้เป๊ะแก้ให้แก้ละ
เอ้ยอยู่ไหนวะ อ่ะพี่อ่ะ
ผมครับผมครับ
อ่ะพี่ ผมพิษแล้วผมพิษใส่เฮงแล้วพี่
โอ้โหมันโดนห้าพัน
เจ็บ
ผมรอแก้อีกรอบเป๊ะผมแก้ละผมแก้ละ
อ่ะพี่
ผมครับ
อ่ะพี่ผมพิษเรื่อยๆผม
แตก
อุ้ย
ติดฐานะแตก
เจติดเจติดพิษบอกนะ
อ่ะพี่ อ่าอ่ะพี่เอาหมอก่อนหมอช่วยแก้พี่
เออเอาหมอกันเอาหมอกันหมอเหมือนกัน
โอเคร่วงร่วงหมอร่วงครับถอยก่อนพี่ถอยก่อน
ดีเจดิดีเจดิ
เอา
ได้พี่
ดีเจเบิร์ดเออติดปรสิตละติดปรสิตละสวย
อ่ะพี่อ่ะพิษละ ผมอีกทีพี่
แล้วกูมาแล้วดีเจเบิร์ดแบบ
อีกทีพี่
สวย
พี่เป้ใส่หน่อยพี่เป้ใส่หน่อยเดี๋ยวผมพิษต่อไป
โอ้ย โอ้ยผม
ได้ละเจ็ดพัน
ปรสิตว่ะ
โอเคสวย
ล่วงล่วงล่วง
เอาเอาใครพี่เอาใครเลือกเลยเลือกเลย
ไอเฮงมันข้างไหมครับดูให้หน่อย
ผมมองไม่ชัดอะพี่
ข้างอยู่ครับข้างอยู่
เอาเอาเอาเอเรียไว้พี่นูไหวปะ
มามาต่อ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 
อุ้ยเองเรากดเต็มเลยแล้วน่ะ
ผมแก้เอ้ยโหไม่ทันว่ะผมแก้ตัวเองรอบหนึ่งเมื่อกี้
อย่างนี้ถ้ามันข้างในบี้ลูซิเฟอร์ก่อนก็ได้นะครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
ลูซิเฟอร์ก่อนนะ
หมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
เออไปแล้วเออ
ล่วง
ศูนย์เจ็ด
เอาเฮงนะ
เฮ้ยผมมา
เฮงเฮงครับ
ได้ครับ
เอาเฮงเอาเฮง
มามาพี่มาผมมาผม อ่ะผมพิดให้พี่เอ้ยโอ้ยผิดตัว <laughs> ไม่พิษพี่หมายเฉยเลย
เอาดิ ยิงอยู่ยิงอยู่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ยิงมัน
มันวิ่งว่ะ
ยิงมัน ยิงมัน
พี่ผมพิษผมพิษผมพิษ
เฮียผมไม่แดงว่ะ
เย้
ผมไม่โอ้ยหมื่นสี่ผมร่วงเลย
เออ ผมก็ไม่แดงอันนั้น
เออเอาหมอเอาหมอไม่หิวหมอไม่
ถอยก็ได้
เนี่ยมันมันมันข้างหมดเลยต้องบี้ลูซิ
หิวแป๊บ
เอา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 นี้ก่อนพี่
เฟอร์ก่อน
ผมบังคับหมอแป๊บ
มันโดนเจ็บจัดเลยแปดพัน
พี่พี่อ่าแก้
ไม่มีส่วนไม่มีเสืออะไรเลยผม
ต่อต่อต่อ
เอ้ยเอาผมผมได้แล้ว
เฮ้ยผมแก้ตัวเองไม่ผมแก้ตัวเองได้ได้ละ
ดูผมครับ
ผมรอแก้
พี่แก้ผมหน่อยแก้ผมหน่อยผมโดนผมโดน
ผมผมแก้ให้ไอ้เป้ละ
โอเคพี่ พี่ผมโดนอีกแล้วว่ะเดี๋ยวผมแก้ตัวเองอ่ะผมแก้ตัวเองผมแก้ตัวเอง
ใคร เออผมรอแก้ให้อยู่เจ็ดเค
ได้ลูซิเฟอร์
แก้แก้ละ
ใครโดนบอกนะใครโดนบอกนะ
ผมแก้ให้ผมแก้ให้พี่
อ่ะพี่ผมพิดลูซิเฟอร์
ผมยิงลูซิเฟอร์อยู่ เฮ้ยเป้เป้ผมแก้ให้
แล้วมันผมพูดดาวอยู่อ่ะ
อืมสุดยอด
อ่ะพี่พิดละพี่ผมผม
ผมแก้ให้แล้ว
ผมแก้ให้เป้ผมแก้
โอเคครับ
ครับ
อ่ะผมไล่ผมไล่นะ
ผมแก้ให้แล้วเป้
สุดยอดครับ
ยิง
พี่เป้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเจาะเกาะให้เม็ดนึงดีกว่าพี่ผ่านปะ
ผมผมใกล้ข้างแล้วผมใกล้ข้างแล้ว
ผมค้างละผมค้างละยิงอยู่ยิงอยู่ เฮ้ยผมแก้ให้อีกรอบ
เอาลูเฟอร์ครับ ขอบคุณครับ แต่
อ่าเรียบร้อยร่วง
เออสวย
ไอไอไอเรียไม่ข้างนะครับ
เออ เอาเฮงดิ
แต่มันวิ่งว่ะ
เอาใครพี่เอ้ยเขาวิ่งเอาหมอก็ได้พี่เก็บโอเคสวย
เฮ้ยแอเรียไม่ข้างอ่ะ
ไอเฮงก็ไม่ข้าง
โดนเจ็บเหมือน
อาเฮงได้อาเฮงก็ไม่ข้างวะ
มาเฮงก็ไม่ข้างเหรองั้นเฮงก็ได้
อาเฮงไม่ข้าง
เอาเอาเอามันวิ่งอะครับ
เฮ้ย
เล่นยากมันวิ่ง
เออไม่ได้ นี่เดี๋ยวใหม่เอเอ
เอาไอเรียพี่
เรียน
เรียก็ได้เอเรียไม่ข้างเหมือนกัน นี่ห้าพันนี่ห้าพันนี่ สวย
เอาตัวไหนกันอยู่พี่
เอาตัวไหนนี่อาเฮงเหรอ
แอเรียมันข้างไหมครับ
อาเรียไม่ข้างครับอาเรียไม่ข้าง
เอาแอเรียก็ได้ครับเจ็ดพัน
โอ้ยแอเรียโดนหนักโดนหนักมาก
โดนหนักเลย
หมุนเก้าพัน
เจ็บ
เอาเป็น
ร่วง
เจ็บนั่นนั่น อาเฮงนะอาเฮงไหม
ไอ้ไอเฮงมันข้างไหม
ผมแก้ให้ผมแก้ให้
ไอเฮงก็ได้ครับเฮงก็ได้
เอาผม ผมรอแก้ให้
อ่าผมใส่กันแล้ว
แต่แล้วพี่
ผมใส่แล้วพี่เม็ดนึง
ตัวเขาติดปรสิต
พี่เฮงหนะครับ
เฮ้ยทำไมตัวผมขาว
มันข้างแล้วเอาเอาลูซิเฟอร์ไหมครับไอเฮงข้างอยู่
ได้ได้ได้พี่พี่เบิร์ด
เฮงข้างอยู่นะ ลูซิเฟอร์นะ
ใช่
อ่ะ ได้ครับ ผมติดผมติดอ่ะผมแก้เลย
อืม
อิงว่าหมื่นสามไม่ล่วงเอออย่างนั้นดิ
บึบบับบึบบับ
อืม
สวย
พี่เอ้ยพี่กำจัดหมอกำจัดหมอกันพี่กำจัดหมอกัน
เอาหมอกันเอาหมอกัน
แต่
ใช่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  โอเคสวยพี่นี่นี่อีกตัวหนึ่งพี่เดี๋ยวเขาช่วยแก้โอเคสวย
แอเรียไม่ข้างนะครับ
สวยสวย
เอาใครพี่เอาเอาเอาพี่เบิร์ดก็ได้พี่เอ้ยเอ้ยโอ้โหผมผมลืม
นั่นไง ลองยิง
เอาใครอยู่ครับเอา
ล็อกว่ะ
เอาเบิร์ดกันนะ
ไอลูซิเฟอร์
ลูซิเฟอร์เอา
โอเค
เออสวย
สวยเขาติดปรสิต
สวย
ข้างหมดเลยธนู
อาเฮงอาเฮง อาเฮง หมอมัน หมอมันตายซะ
มาผมมาแล้วพี่
ผมแก้ให้ผมแก้ให้เป๊ะ
เอาเอาใครอยู่ครับพี่เอาใครอยู่
อืม
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเหรอ
ผมยิงแอเรียอยู่
ผมยิงแอเรียเหมือนกัน
ไม่ยิงในวงว่ะ
แอเรียพี่อาร์แอเรียได้ได้ได้พี่เป็นเดี๋ยวมา
เอาเอามัน เอามัน
โอ้ยเขาโดนหนักนะอุ้ยล่วงล่วงล่วงอุ้ยผมก็ล่วง
เออล่วงล่วง
เอาใครพี่
ตีไวออกมาละ
ลูซิเฟอร์ก็ได้
เอาพี่เบิร์ดก็ได้ไหม ได้ได้พี่
ลูซิเฟอร์
อืม
อืม
หายหมด
ลูซิเฟอร์ตีไวมาแล้ว
เอา
อ่ะผมพี่ก่อนนะพี่เป้อ่ะเรียบร้อยพี่
เอา
ได้ได้ได้
มามาผมเกิดแล้วผมเกิดแล้ว
พี่ละพี่ละผมพี่ละ
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมต่อต่อไปพี่
ผมมองมา
ผมแก้ให้ผมแก้ให้ทางต้อง
แก้
จะยืนยัง
เขาจะไป
สวยสวยสวยครับ
ไงอยู่อ้าโดนอ่ะ
เรื่องพี่
โอ้ยแกตัวเองเกือบไม่ทันโหเกือบไม่ทัน
เอาเอาใคร พี่หมายพี่ ผมใส่พี่หมายอยู่
ไม้นะไม้ไม้โอเคไม้ก็ไม้
ครับ ครับครับครับ
ปั๊บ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 
พี่ให้ที
อืม
โอ้ยโอ้โหแก้ไม่ทันเลย
อ่ะโอเค วิ่งเหรอพี่วิ่งวิ่งแล้วเขาวิ่ง ผมพี่ก่อนทีหนึ่งพี่
อ่าสวย
อ่ะอ่ะพี่เป้สวยพี่เป้ใส่พี่เป้ยัดพี่เป้ยัดพี่ โอ
เอง
มา
เคแล้วไป
ข้างว่ะ
มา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 ต่อเฮ้ยอาเฮงเขาวิ่งออกมาข้างนอกเลยเหรอ
แก้แก้ให้ผมหน่อยพี่อ่ะ
โอ้ย
เอ้ามันมันหมดข้างแล้วด้วยน่ะ
ผมพี่
เล่นมันได้นะ
เอาใครพี่เอาใคร
อาเฮงนะ
ไอเฮงน่ะไอเฮงน่ะหมด
เออเอาเอา
ได้ได้
ข้างแล้วด้วยน่ะ
ยิง
เอาผมผมล้มไปแล้วพี่
โอ้ยผมผมไม่ข้างวะ
เออผมก็ไม่ข้างครับเป็น ผมมาครับหมอ
ไม่ตัด วิ่งนัก วิ่งนักเหรอ
โอ้ยผมล่วงเลย
เอาเองนะเอาเองเนี่ยครับหรือว่าเอาลูซิเฟอร์
ผมผมล่วงอยู่ผมล่วงอยู่ครับ รอแป๊บ
โอเค
คุณใครครับ
พี่เองละพี่เอง
เป้ผมแก้ให้ครับผมแก้ให้
เองเนี่ยครับ
ผมขาดผม
ผมไม่ข้างเลยยิงไม่ค่อยเข้าเลยแต่ผมบังคับ
โอ้ยเฮงโดนเจ็บโดนเจ็บมากเลย
มาละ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 อาเฮงยิงอาเฮงอยู่
แล้วขอแทง เอาใครพี่ เอาใคร
ไอเฮง
เป้ผม
เอาเอา
ไอเฮงครับ
แก้ให้ผมแก้ให้เป้ ผมยิงอาเฮงอยู่นะผมยิงอาเฮงอยู่
ครับ อ่าผมว่าเหมือนกัน
ผมล่วงไปตอนไหนไม่รู้เลย
โอ้เสียดายไม่ข้าง ผมแก้ให้ผมแก้ให้
โดนถีบเลย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
อืม
เชียวพอผมแก้ให้ผมแก้ให้ละผมแก้ให้ละ
โอ้ยเฮงเฮงโดนหนักนะ
พี่ผมมาละ
ซัดเฮงอยู่ผมซัดเฮงอยู่
เอาเอาใคร
โอ้ห้าพัน
ซัดเฮงยาวเลย
อ๋อ
ผมต้อมลืมเอาหมอฮิวอ่ะ
ได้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 
ผมแก้ให้เป๊ะผมแก้ให้ละ
เองนะพี่ พี่เดี๋ยวผมเก็บหมอก่อนพี่หมอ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 
ผมครับ
หมอเขาฮิวฟรีจากพี่อ่ะเองนะพี่อ่ะผมพิษพิษเองทีนึง
อืม
แก้ให้
มันข้างอยู่แล้วหรือเปล่า
ยิงเฮงอยู่ ผมแก้ให้เป๊ะ
ผมเหมือนแอเรียมันจะ
โอ้ ข้างแล้วเขาน่าจะล่วงอยู่
หมดข้างแล้วนะครับ
ถ้าผมข้างถ้าผมข้างนี้เขาน่าจะล่วงอยู่
ล่วงล่วงเอาเอา
อืม
พี่เอาใครอะ
เป๊ะผมแก้ให้
เอาตัว พี่เอาใครอยู่
โอเคครับ
ลูซิเฟอร์
ลูซิเฟอร์นะ
ไอ้ลูใคร
เอาลูซิเฟอร์ใช่ไหมครับ
ลูซิเฟอร์ลูซิเฟอร์
ลูซิเฟอร์ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับอ่ะเอาโอเค
เอลูซิเฟอร์
โดนหนัก
ล่วงพี่
ล่วงล่วงล่วง
มากเลยนะ
สวยอาเฮงดิอาเฮงเอาหมายแล้วหมายเรืออาเฮง
รู้ไหม มาเห็น
เอาเองหรือหมายหมายไม่ข้างหมายข้างนะ
เอาหมาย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  ผมแก้ให้เป๊ะ
หมายข้างเลยพี่
โอเคผมพิดให้ละ ผมพิดผมพิดให้ละ
สวยสวยสวย
มามาเดี๋ยวผมพิษสองเดี๋ยวผมพิษสองให้มาพี่
โอ้โห
สวยสวย
พิดเจ็ดร้อยสี่สิบแปด
สี่พันนะไหมเจ็บนะนั่นเจ็บนะนั่น
โคตรแพง
เจ็บแล้วปรสิตแล้วเออ
แตก
แอบ
แตก
ตัว
อาเฮงข้างอยู่อะอาเฮงข้างอยู่
ไปรูไปรูหน่อย อ่ะ
เอาเนื้อเนื้อผม
มา
ไปยี่รูก่อนเองข้าง
ดีเจเบิร์ดอะเออดีลูซิเฟอร์กันลูซิเฟอร์กัน
ผมข้างแล้วผมข้างแล้วอุ้ยแกล้งไม่ทันก็ที
โอ้ยผมล่วง
มาผมแกล้งนะครับ
เอาเอามันดิ
ขอบคุณครับ
ใครโดน เค เจ็ดโอ้ย
พี่ผม ผมโดนผมโดน
อืมหมื่นสอง
ผมโดนผมโดนผมโดน
เค เจ็ด โดน
พี่แก้
ผมแก้ให้ผมแก้ให้ผมแก้แก้ละแก้ละได้ไหม
ให้ผมหน่อย
เออ
เขายังไม่
ไม่ใช่
โดนพิธีแล้วอ่ะ
อ่า
เปโดนเปโดนผมแก้ให้ละ
ไม่ทัน
โอ้ยไม่ทันว่ะ
ล่วงหมื่นห้า
ล่วงล่วงเอาเฮงก็ได้พี่เฮงมาไหนเอตรงนี้เลย
เฮงนะเฮงนะ
คะแนนคะแนนเรานำด้วยนะ
นำนำพี่นำ
เนี่ย
เอ้ผมนินนินตัวเด็กตีปั้นเยอะ
อ่ะผมกดหลบเอ้ย
เอ้า
อะไรวะ
เอ้า
ผมกดหลบผมกดหลบผมกดหลบไปนะเมื่อกี้ล้มเฉยเลย
ยิงมัน ซัดมัน ดีเจเบิร์ดนะ
โอ้โหหมุนใครวะน่ะสองสองหมื่นกว่า
เอาผมแก้ให้เป๊ะผมแก้ให้ละ
ขอบคุณครับพี่ละพี่ละพี่ได้ละ
ผมแก้ให้เพื่อน
ปิดไปอีกที
ผมแก้อีกทีแก้อีกทีผมแก้ละ
พี่เอาใคร
ผมครับสวยจัดอืม
พี่ เอาใครพี่
อุ้ย
ลูซิเฟอร์พี่
ลูซิเฟอร์อยู่ลูซิเฟอร์อยู่ครับ
โอเคโอเคครับพี่เบิร์ดอ่ะ
เฮ้ย
เอา
เอาพี่ผมโดนพิษผมโดนพิษ
พอ
แก้ให้ผมแก้ให้
มันต้องโดน
กูเจ
ต้องโดนเอ้ยหมื่นหนึ่งไม่ลงว่ะ
เจผมหมดว่ะผมหมดพอดี เวลาเวลาเจตายอ่ะเจหายตัวในบ่อนะ
เอาผม
แล้วเจก็กลับออกไป
ครับพี่
ไปละปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อน
ดอกแรกก็ได้แรง